เย้
อยู่ไหน ไม่เข้าแอบแอบแอบ
แอบแอบแอบ
พี่มา
ฮะ
แอบแอบแอบ
แอบแอบแอบ พี่มาแอบแอบแอบ
แอบใคร
พี่นิรันดร์ตัว
มาแล้ว
เออนิรันดร์มาแล้ว
มาได้ไงเนี่ย้
มาแล ว
กินตับคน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 
แลนมาแล้วถิ่มโตเลยแบบพวกนี้
ขอบคุณ อ๋อมืออื่นว่างใช่ไหมคะ จะกลับอีสานเลยนะคะ ไปดูคุณพ่อบอยใจเกินร้อยเยอะๆเด้อพี่น้องไปให้กำลังใจใจเกินร้อยแน่คือสิบ่มีฝนหรอกมั้งมื้อนี้
เข้าห้องน้ำก่อนนะ จ้า เข้าห้องน้ำก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
2 ทุ่มแล้วค่ะ
แฝดสาม
เนี่ยเข้า
<laughs> น้องเมย์ว่าแฝดสามขอบคุณจ้ามานะแจม แจม พี่แจมป้าแจมมาแล้ว
เอา
ต้าแฝดมาแล้ว
เข้าไปหมดเลยเหรอ
เอา เข้าห้องน้ำแม่
เข้าห้องน้ำเอา
เอา
เข้าไปหมดเลยแหม
อย่าไปเข้ากับแม่นะ
สามคนเลยแหม
รอก่อนนะรออยู่หน้าห้องนะแป๊บนึงแป๊บนึง
โน โนโน
โนโนเอตด ระวัง
ระวัง มาเด้อมาเด้อแม่
ว้ายตด
แม่ก่อนแม่ก่อน
ว้าย
ตดใส่แล้ว
เหม็นไหมยกให้มือเหม็น
ตัวไม่เลย
ปิดเหม็นไหม
เหม็นตด
ปิดจมูกไม่ให้ยายดูสิเหม็นฟองแดง
ไหนไหนเหม็นไงเหม็นตด
ลองดูหน่อยปิดปากปิดปาก
ไหนไหนเหม็นตดเหรอ
พี่บักพี่บัก
พี่บักใครตดอ่ะใครตดลูก
ใครตด
เบ็ดอันปิดยังไงจงหูดังเลยเหมือนกัน เอออย่างนั้นแหละ
พี่บัก
เออ
พี่บัก
ปิดปากบอกพี่รันปิดปาก
เอาไว้เอาไว้
เอาใหม่ยังไง ปิดปากใคร
ปิดดังแมวย้ายมึง
ใคร ตดใคร ตดใคร
ปิดดังบ่ค่อย โอ้โอ
เหม็นไหม้ เหม็นไหมจ๊ะ
แม่
แม่เข้าห้องน้ำอยู่เหรอคะ
ไปไหนอะ
โอ้โหเหม็นไหมเหม็นเหรอ เหม็นเหรอเหม็นเหรอ
เมียว
เมียว เมียว เมียว
พี่บัก
บีบดัง
เห็นไหม
อ๋อ บีบดังเขาบีบดังย้ายกับดังเจ้าของใช่กัน
พี่ตัง เอาใครจะมีน้องเนี่ยเห็นไหม
อ้อม เสียงดีบ่พี่น้องเจ้าว่า
ทีนึงเอาเราไปฟังหน่อย
กล่าวขอนแก่นวันไหนคะ
มาเร็ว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 
น่าจะเป็น พรุ่งนี้มะรืนนี้อะค่ะ
ปีหรอ ว้าย ว่าเหม็นแล้วเหม็นแล้วเหม็นแล้วปิดดัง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 
เฮ้ย ทำท่าตดจะซื้อกระสิ
ไปงานกับ